จิตวิญญาณแห่งคุรุ สัจธรรมคือเรื่องไม่มีวันตาย บทความนี้พูดถึงสัจธรรมที่ไม่มีวันสิ้นสลายหรือตาย สัจธรรมความจริงแท้ค้นพบได้จากตัวเราเท่านั้น ถ้าเธออยากค้นพบความจริงแท้ เธอต้องภาคเพียรแสวงหาที่ภายใน เมื่อจิตวิญญาณเธอได้เติบโต เธอจะรู้ว่าสัจธรรมเป็นเรื่องไม่มีวันตาย สัจธรรมคือความจริงแท้ น้อยคนที่จะแสวงหาสัจธรรม อีกทั้งฉันเองก็ไม่สามารถให้คำตอบแก่เธอได้ ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเธอที่จะแสวงหาให้พบเอง สัจธรรมเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล เมื่อค้นพบจิตวิญญาณเราจะรู้สึกถึงความรัก แล้วรู้ความหมายชีวิตของการเกิดมา สัจธรรมเป็นตัวตั้งตัวตีที่เธอจะได้ไปแสวงหาสัจธรรม ไปค้นหาความหมายให้กับชีวิต อย่าใช้ชีวิตเหมือนคนกำลังจะตาย แต่จงใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยความรักเถิด ตื่นมารับรู้ว่าชีวิตยังมีความหมายดีๆ รอให้เราได้ค้นพบอยู่ อย่าใช้ชีวิตดิ้นรนกระเสือกกระสนอยู่เลย เรามาทำแต่ละวันให้ก่อเกิดความรักในจิตวิญญาณเราดีกว่า เพื่อที่เราจะได้ค้นพบสัจธรรมที่เราตามหามาเนิ่นนาน การแสวงหาสัจธรรมต้องใช้ใจล้วนๆ เป็นใจที่อดทนอดกลั้น แต่ไม่ใช่ใจที่ฝืนทน แต่เป็นการได้ค้นพบความจริงในตัวเองว่าฉันนั้นทั้งแข็งแกร่งและอ่อนโยน สัจธรรมเป็นเรื่องไม่มีวันตาย สัจธรรมค้นพบได้จากตัวเราทั้งนั้น เกิดจากจิตใจที่ตั้งคำถามกับชีวิตว่า ฉันเกิดมาเพื่ออะไร หน้าที่ของมนุษย์คืออะไร ชีวิตคืออะไร เธอเริ่มมีคำถามนับพันอย่าง เป็นการแสวงหาที่ภายใน เป็นการค้นหาความจริงสัจธรรมจากภายใน เธออาจจะสงสัยว่า เธอเกิดมาเพื่ออะไร แต่เมื่อไหร่ที่เธอตั้งคำถามเหล่านี้แล้ว มันจะเป็นการกระตุ้นทางจิตวิญญาณให้เธอได้ตื่นรู้มากขึ้น ได้ตื่นรู้มาใช้ชีวิตโดยการค้นหาความหมายของชีวิตที่แท้ให้กับตัวเอง บางทีเธออาจจะสับสน แต่การสับสนนั่นแหละที่จะพาคำถามของเธอไปเจอคำตอบที่ดีที่สุด